การลดอุบัติเหตุทางถนนและรถไฟเนี่ยถือว่าเป็นวาระสำคัญอีกเรื่องหนึ่งหลายๆจังหวัดนะครับที่มีเรื่องของโลจิสติกอย่างเช่นรถไฟพาดผ่านเนี่ยก็จะเห็นได้ถึงความอันตราย อย่างเช่นไม้กั้นข้ามทางรถไฟก็ดี หรือว่าความอันตรายจากการสัญจรของรถยนต์ส่วนบุคคลที่ต้องพาดผ่านเส้นทางรถไฟนะครับจึงทำให้มีการประชุมนะครับการขนส่งทางรางและกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ
ค่ะ
ที่โรงแรมภัทรารีสอร์ทแอนด์สปานะครับนายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ก็เปิดประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 โครงการศึกษาเพื่อลดอุบัติเหตุจุดตัดทางรถทางถนนและทางรถไฟนี่แหละครับสำคัญตรงนี้เลย
ค่ะ
โดยมีความร่วมมือระหว่างกรมการขนส่งทางราง กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน จัดทำแผนฐานข้อมูลจุดตัดต่างๆ ที่เกิดขึ้น เป็นแผนแม่บท Master Plan และแผนแก้ไขอุบัติเหตุ แบ่งเป็นระยะเร่งด่วนระยะกลางและระยะยาว พร้อมจัดทำคู่มือมาตรฐานจุดตัดทางถนนและทางรถไฟ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ ตลอดจนการพัฒนาในการสอบสวนสาเหตุของอุบัติเหตุเชิงลึกบริเวณจุดตัด ซึ่งทางด้านนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับก็ให้ข้อมูลว่า ปัจจุบันมีการขยายตัวของเมืองเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความต้องการในการเดินทางและปริมาณการจราจรเพิ่มมากขึ้น มีการใช้ระบบโครงสร้างพื้นฐานทางถนนเป็นคมนาคมขนส่งหลัก ในการเดินทางทำให้เกิดปัญหาการจราจร อีกปัญหาหนึงก็คือปัญหามลภาวะ ตลอดจนปัญหาอุบัติเหตุ ซึ่งเกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินแล้วครับ
ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้นี่รัฐบาลเนี่ยได้มีนโยบายมุ่งเน้นให้ความสำคัญในการลดอุบัติเหตุด้วยการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบราง โดยเร่งปรับปรุงโครงข่ายทางรถไฟในปัจจุบัน พัฒนารถไฟทางคู่ก่อสร้างรถไฟสายใหม่ รวมทั้งรถไฟขออภัยค่ะ รวมทั้งรถไฟความเร็วสูงนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนการขนส่งทางรางที่มีความปลอดภัยให้เป็นระบบคู่ขนานไปกับระบบขนส่งผู้โดยสาร และก็ขนส่งสินค้าหลักของประเทศไทย เพื่อที่จะลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุทางถนน แล้วก็แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด ลดปัญหามลภาวะทางเสียง แล้วก็อากาศ ลดต้นทุนโลจิสติก เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่อไปนะคะสำหรับจังหวัดพิษณุโลกเองก็มีทางรถไฟผ่านพื้นที่อำเภอเมือง 3 อำเภอด้วยกันขออภัยค่ะ3อำเภอด้วยกันนะคะได้แก่อำเภอบางกระทุ่มอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอพรหมพิราม มีจุดตัดทางถนนแล้วก็ทางรถไฟรวม 52 แห่ง เป็นจุดตัดระดับต่างกันเนี่ย 10 แห่ง แล้วก็จุดตัดเสมอระดับอีก 42 แห่ง ในจำนวนนี้มีเครื่องกั้นแล้วจำนวน 39 แห่งค่ะ แล้วก็ทางลัดผ่านอีก 3 แห่งด้วยกันนะคะ โดยอนาคตก็จะมีโครงการรถไฟทางคู่ช่วงปากน้ำโพเด่นชัย เอามาให้คุณผู้ชมนั้นได้มี การใช้รางรถไฟกันอย่างต่อเนื่องด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะ
ถนนและทางรถไฟนะครับ ซึ่งก็เป็น นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ ในการดำเนินการนะครับศึกษาเพื่อการลดและแก้ไขปัญหาให้เกิดความยั่งยืนนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับเรามีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจาก จุดตัดระหว่างถนนและก็ทางรถไฟประมาณถึง 370 ครั้งนะครับเราก็พบว่าในเรื่องของความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความสูญเสียที่ควรจะต้องมีการพิจารณาศึกษาให้เกิดความถ่องแท้ แล้วก็วางแนวทางจัดลำดับชั้นในเรื่องของการดำเนินการอย่างยั่งยืนนะครับเรื่องของการวางมาตรการแล้วก็วางในเรื่องของการระบบอนัตสัญญาณต่างๆ เพื่อที่จะใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาให้เกิดการลดความสูญเสียอุบัติเหตุนะครับในเรื่องของจุดตัดทางถนนรถไฟ
ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าการที่เกิดทางรถไฟรางคู่หรือทางรถไฟที่สร้างความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนแบบนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการจราจรทางบกได้เป็นอย่างดีด้วย
ครับ ลดอุบัติเหตุครับใจความสำคัญของการลงพื้นที่ของรองปลัดก็คือว่าป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุเพราะจะเห็นย้อนกลับไปได้ประมาณ10
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาการพัฒนาของจุดตัดหรือว่าเรียกว่าไม้กั้นรถไฟเนี่ยนะครับติ๊งติ๊งถ้าเกิดคนมี
ค่ะ
รางรถไฟผ่านกลางเมืองเช่นจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดลพบุรีเนี่ยจะเข้าใจและได้ยินคำว่า
ใช่
buzzer เสียงติ๊งติ๊งที่เตือนเป็นอย่างดีแต่ที่ผมกังวลก็คือว่าระบบที่เราจะเพิ่มเติมให้กับ สำหรับคนที่ขับรถในภาวะที่มีเรื่องของสติน้อยกว่าปกติผมไม่เน้นย้ำว่าเมาแล้วขับหรืออะไรนะอาจจะง่วงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องกระตุ้นเตือนให้ดีเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นผมเชื่อแน่ทำงาน 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุบัติเหตุเรื่องของการจุดตัดน้อยลงมากอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ